เคยเรียนภาษาอังกฤษในรูปแบบนี้ไหมคุณทอมเคยเรียนไหมแบบนี้
ไม่ครับ ไม่เคยเลย
เคยดูใน YouTube ในอะไรไหมเคยดูไหมใน YouTube อ่ะ
ในยูทูบเคยครับ ผมก็เพิ่งจะมาดูช่วงก่อน
นะครับ
ก่อนที่จะ ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ย ผมเข้าไป ไปศึกษาดู แล้วผมก็เลยคิดว่า ถ้าจะมาศึกษาด้วยตัวเองนี่คงไม่รอด
แล้วมันจะมันแบบความคิดของคุณทอมถูกไหมที่คิดแบบนี้แล้วก็มาเรียนตอนนี้คิดถูกไหมความคิดถูกไหม
ถูกครับ ถูกแล้ว
เพราะว่ามันมีอะไรเยอะใช่ไหมมันมีอะไรเยอะไหมคุณทอมว่า
ถูกแล้วที่ตัดสิน
YouTube เอาอยู่ไหม
มันมีอะไรที่เยอะกว่านั้น
เออ
ไม่อยู่ครับ เพราะว่าการที่เราจะไปศึกษาเอง
อืม
แล้วจะระยะเวลาสั้น ๆ อย่างเงี้ย เราไม่มีพื้นฐาน มัน
อืม
มันจะไปปูพื้น พื้นฐานตัวเอง มันยาก
จะไปเอาตรงไหนก่อนหลังมันไม่ได้ใช่ไหมครับจะไปเอาตรงไหนก่อนหลังมันไม่ได้ใช่ไหมเออ
กว่าจะมาเรียน นะ ใช่ครับ มันต้องมี มันต้องมีอาจารย์ที่จะมาคอย มาคอยแนะนำเราอะ มันถึงจะไปได้
อืม
ถ้าจะไปศึกษาตัวเองไม่ได้
อืม อืมอืมที่ที่มันคิดต่างทั้งคุณทอมและและแฟนมันมันปกติครับเพราะว่าเพราะว่าที่มันคิดต่างก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเมื่อคุณทอมได้พิสูจน์แล้ววันนี้ว่าเป็นยังไงคุณทอมก็สามารถอธิบายให้แฟนเข้าใจได้อะครับ นะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะนี่เป็นการดูแลที่ใกล้ชิดที่สุดแล้วผมว่าผมว่าผมพยายามทุ่มกับนักเรียนที่สุดแล้วลูกศิษย์ผมทุกคนชมเขาบอกว่าเขาดีใจมาก ทุกคนนะครับบอกเลย เขาดีใจเขามีความสุขทุกชั่วโมงครับเหมือนผมแสดงคอนเสิร์ตให้เขาอะ แสดงคอนเสิร์ตนะครับ เออประมาณนั้นแหละเออ เพราะฉะนั้นคุณทอมแผนที่จะทำต่อไปคือวันนี้เอาไปฝึกเปิดตัวนี้มีวิดีโอย้อนหลังจะมีกลุ่มปิด Facebook กลุ่มปิดแล้วให้ไอ้ตัวไอ้ Facebook มาให้ผมหน่อย ไอ้เดี๋ยวเขาจะทำ Facebook กลุ่มปิดส่งไปให้ ส่งไปให้ดูนะครับส่งไปให้แล้วก็จะเปิดดู
เฟซ เอาเอาเฟซบุ๊กตัวไหน หมายถึงเอาอันไหนของเฟซบุ๊กอะครับ
Facebook ที่ใช้ที่คุณทอมที่ใช้ส่งเข้ามาในอ่าส่งเข้าไปให้แอดมินก็ได้ส่งเข้าไปให้แอดมินให้เขาทำกลุ่มปิดให้ ส่งรหัสเราอ่ะ
เอาหน้า หน้าเฟซน่ะเหรอครับ
เอาหน้าเฟซเลยแล้วเขาก็จะทำ Facebook กลุ่มปิดให้ นะครับ แล้วเราจะได้เรียนตลอดชาติเลยได้ตลอดตรงนั้นเรียนได้ตลอดชีวิตเลยครับ เดี๋ยวนี้ดีที่สุดผมบอกว่าผมว่าต้องว่าดีที่สุดผมถึงจะสอนลูกศิษย์ไปได้ถ้าไม่ดีที่สุดสอนลูกศิษย์ไม่ได้ครูต้องรู้ว่าดีที่สุดของครูดีที่สุดของครูเพื่อลูกศิษย์ของครูถูกไหมครับมันต้องคิดอย่างนี้ ต้องคิดอย่างนี้เออต้องคิดอย่างนี้ เออ mindset มันต้องถูกอย่างนี้ครับวันนี้ก็ ดีใจนะครับดีใจที่ได้เพราะวันนี้ผมจะมีเคสที่ได้สอนคนแรกก็คือคุณทอมวันนี้กับตอนเย็นนี้สองทุ่ม จะเป็นเคสนักเรียนใหม่คุณทอมและก็นักเรียนอีกคนหนึ่งอยู่โน่นอยู่ภาคตะวันออกทางทุเรียน คือเนี่ยนักเรียนใหม่เหมือนกัน คอร์สเหมือนกันคอร์สเหมือนกันคนไทยมาแบบใหม่เหมือนกันน่าจะรุ่นอายุห้าสิบกว่ารุ่นเนี่ยนะครับเหมือนกัน เป็นเคสใหม่ คงจะต้องหนักเคสใหม่พูดเหนื่อยหน่อยนิดนึง เหนื่อยทั้งนักเรียนเหนื่อยทั้งครู เพราะว่าต้องปรับลิ้นให้มันเข้าที่ ปรับลิ้นให้มันเข้าที่นะครับ พอมาเรียนวันนี้รู้สึกคิดภาพยังไงก่อนมาเรียนกับนักเรียนเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้จริง
อะไรนะครับ
คิดยังไงก่อนมาเรียนก่อนที่จะเรียนเนี่ยคิดภาพยังไงกับเรียนแล้วเนี่ยมันคิดกันต่างกันยังไงเล่าให้ฟังหน่อย อยากรู้จริง
อืม คิดภาพเหรอตอนแรก ผมก็จะว่าไงล่ะ พอดี ผมก็เข้าไปดู ดู ดูในคลิปวิดีโอที่อาจารย์สอนแล้วผมก็เลย มัน มันก็เลยไม่ค่อยนั่นเท่าไร
มันรู้แล้วอะสิมันพอพอรู้สไตล์แล้วอ๋อ
ก็คือ มันมันพอรู้สไตล์ที่อาจารย์จะสอนแล้วก็เลยเข้ามา มันก็เลยไม่ค่อย
โอเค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 
ไอ้นั่นเท่าไร ก็คือเออโอเค
ก็หาเยอะใช่ไหมก่อนนี่คือหาหลายแอปมากเลยใช่ไหมดูเยอะอยู่ใช่ไหมคุณทอมดู
หาเข้าไปหาแอปหลาย เข้าไปหาอยู่ที่ในแอปของพวก Gobik พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็คง ก็เข้าไปดูอยู่
อืมอืมอืม
แต่ส่วนมากมันจะเป็นพวก จะเป็นอาจารย์ฝรั่งสอนมั่ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยคิดว่าถ้าไปเรียนกับอาจารย์ฝรั่งคงจะไม่รู้เรื่อง เพราะว่า
รู้ไหมสตาร์ทเริ่มต้นถ้าไปเข้ากับฝรั่งน่ะผิดแน่นอน
เขาน่าจะแบบเขา เขาไม่
ผิด ครับ
คือเขาจะไม่ค่อยเข้าใจ
ปัญหา
สภาพของคนไทยที่จะมาเรียนภาษาอังกฤษ ปัญหาของคนไทยที่จะมาเรียนภาษาอังกฤษ
ใช่
เขาจะสื่อความหมายกันไม่ค่อย
ใช่
ค่อยรู้เรื่อง
เลยคนคิดแบบนี้หมดแหละคิดแบบคุณทอมแหละลูกศิษย์ส่วนมากก็คิดอย่างเงี้ยคือฝรั่งก็เรียนแต่มันไม่ใช่เวลาที่จะเรียน
ผมก็เลย
ก็ไม่ใช่เวลาที่จะฝึกหรือเราไปอยู่อังกฤษแล้วค่อยฝึกอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ฝึกกับเพื่อนกับอะไรอยู่ในที่ทำงานเราอะ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยการออกเสียงแบบนี้เป็นอะไรที่แพงนะครับแพง ถือว่าให้คุณทอมแพงวันเนี้ยแพงอยู่ แพงเพราะว่าไม่ได้ให้ประโยคผมให้อะไรเรื่องใหม่เลยเรื่องนี้มีเรื่องเดียวในโลกเท่านั้นผมเขียนขึ้นมาใหม่นะครับเขียนสดๆด้วย แก้เขียนตอนนี้เลยเข้าใจไหมครับเขียนสดๆและไม่มีในที่ผมสอนคนอื่นก็ไม่ได้สอนแบบในเรื่องแบบนี้ผมจะสอนตามสภาพสภาพของนักเรียนตามหลักสูตรตามคอร์สมันไม่เหมือนกันนะตรงนี้ ก็วันนี้น่าจะแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคไหมครับ
ครับผม
You again. When I see you again. Uh, yeah. Yup. When I see you again, see you again. Yeah. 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 Uh-huh. When I see you again.